เพื่อนๆคะ กว่าที่จะมายืนจุดนี้ได้ เพื่อนๆก็คงจะผ่านอะไรกันมามากมาย อยากจะบอกว่าให้เรา ไม่ว่าจะเจอเรื่องที่ดีต่อใจ หรือไม่ดีต่อใจยังไง ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอยู่กับเรานานแค่ไหน ให้เราโฟกัสที่เป้าหมายของเรานะคะ ไม่อยากให้เพื่อนๆมองที่ปัญหา แต่วันนี้อยากให้เรามองหาทางแก้ปัญหามากกว่าค่ะ เมื่อไหร่ที่เราทุกข์กับมัน ให้เราหยุดคิด หยุดโฟกัสที่ความทุกข์นะคะ เพราะความทุกข์ไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ ความทุกข์มันเกิดขึ้น แล้วมันก็ผ่านไปแล้ว ณ ปัจจุบันความทุกข์ยังไม่เกิด เราแค่อยู่กับปัจจุบันนะคะ และปัจจุบันจะทำให้เรามีความ